อโกลนีมาเสริมทรัพย์ ไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ อยู่ในกระถาง 15 นิ้ว ปากบาน ฟอร์มกอต้นนี้สวยงามมากค่ะ เหมาะที่จะวางไว้หน้าบ้านหรือหน้าร้าน ตามความเชื่ออโกลนีมาเสริมทรัพย์ จะเสริมเรื่องความมั่งคั่ง เรียกโชคลาภ เสริมเรื่องการเงินเป็นหลัก เหมาะที่จะปลูกประดับไว้หน้าบ้านนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
อโกลนีมาเสริมทรัพย์กอนี้ มีต้นลูกๆรวมกันอยู่ประมาณ 10 ต้นค่ะ น้องเป็นกอใหญ่นะคะ เดี๋ยวยาย่าจะวัดความกว้าง ไม่ใช่เส้นรอบวงนะคะ ความกว้างของกอค่ะ ของกอทั้งกอเลย วัดความกว้างนะคะ กว้าง 28 นิ้ว ทีนี้มาดูความสูงกันบ้างนะคะความสูงจากขอบกระถางขึ้นมาค่ะ คือจากปากกระถางนะคะ จากปากกระถาง 19 นิ้วค่ะ จากก้นกระถาง นี่วัดตรงก้นนะคะ ก้นกระถาง 23 นิ้วค่ะ นี่คือส่วนทรงองค์เอวของน้องนะคะ รูปร่างของน้องกำลังอวบค่ะ เหมาะสำหรับที่จะนำไปตั้งโชว์นะคะ ต้องการคนที่รักน้องจริงค่ะ ส่งทั้งกระถางค่ะน้องกำลังแตกกอสวย กำลังเป็นสาวสะพรั่งนะคะ อายุน้องประมาณ1ปีนะคะ น้องจะโตได้อีกนานค่ะ อโกลนีมาเป็นไม้ล้มลุกที่มีอายุหลายปีนะคะ แต่กว่าจะเลี้ยงน้องโตมาขนาดนี้นะคะ ต้องใช้เวลาค่ะ เพราะยาย่าเลี้ยงต้นไม้แบบธรรมชาติ ใช้อินทรีย์ทั้งหมดไม่มีสารเคมีใดๆเจือปนนะคะถ้าเพื่อนๆชมคลิปยาย่ามาตลอดก็จะเห็นนะคะว่าที่สวนยาย่าไม่มีสารเคมีค่ะ เพราะฉะนั้นรับประกันได้เลยค่ะ ต้นไม้ที่เติบโตจะแข็งแรง เพราะเขาเติบโตแบบธรรมชาติ เราไม่ได้ใส่สารเร่งอะไรให้เขาโตนะคะ ถ้าเติบโตแบบธรรมชาติ คอยดูแลเรื่องผีเสื้ออย่าให้มาวางไข่ เพราะหากผีเสื้อมาวางไข่ ใบของน้องจะแหว่งนะคะ อโกลนีมาเสริมทรัพย์จะมีก้านใบสีขาวสะอาดตาค่ะ รับกับใบที่มีลวดลาย สีเขียว ปนขาว แซมด้วยสีเทานะคะ เส้นกลางใบสีเขียวปนขาว ใต้ใบคล้ายกับแผ่นใบแต่ชัดกว่า เส้นกลางใบด้านหลังสีขาวนวลค่ะ อโกลนีมาชอบดินร่วนที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ ต้องการน้ำปริมาณมาก แสงแดดรำไร คือสามารถรดน้ำให้น้องได้ทุกวันนะคะ แต่อย่ารดเยอะค่ะ เราขยายพันธุ์ได้โดยการเพาะเมล็ด ตอนกิ่ง ปักชำลำต้น หรือแยกหน่อก็ได้
ต้นอโกลนีมาเสริมทรัพย์
แล้วแต่สะดวกความสะดวกของคนปลูกนะคะกอนี้เพียงแต่แยกหน่อได้เป็น10เลยค่ะ
น้องสวยค่ะ
หากเราทำวิธีการปักชำลำต้นก็ได้เป็น10 10ต้นนะคะ หรือเพื่อนๆนำไปขยายพันธุ์ตัดยกยอดใหม่ จากกอเดิมก็จะแตกเพิ่มขึ้นมาอย่างมากมายทีเดียวค่ะ แม้เพียงนำน้องไปวางไว้ที่มุมโปรดของเรานะคะ จะช่วยสร้างบรรยากาศมุมโปรด ให้สดชื่นขึ้นมาทีเดียวค่ะ ด้วยคุณสมบัติของน้องที่เป็นไม้ฟอกอากาศ ดูดซับสารพิษนะคะ ย่าย่าก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปมาถึงขั้นตอนนี้ ราคาน้องเบาๆค่ะ 500 บาท พร้อมส่งทั้งกระถาง น้องตัวโตขนาดนี้ เช่าห้องให้น้องเดินทาง ราคาค่อนข้างสูงค่ะ FC ท่านไหนที่สนใจอย่าลืมแคปรูปทักไลน์มานะคะ ถ้าโทรมาเฉยๆ บางครั้งย่าย่ามีต้นไม้ที่ปล่อยไปหลายต้นจะจำไม่ได้นะคะ ว่าต้นไหนและอาจจะทำให้ FC เสียเวลามากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับท่านที่โทรมาแล้วโทรศัพท์ย่าย่าปิดเครื่องอยู่ ก็ให้ทักไลน์มานะคะ เพราะบางครั้งย่าย่าก็ทำภารกิจอื่นอยู่นะคะ ที่ต้องปิดโทรศัพท์ค่ะ หรือปิดเครื่องโทรศัพท์นะคะ ทักไลน์มาแล้วย่าย่าจะมาอ่านไลน์นะคะ ไลน์เครื่องนั้นจะวางอยู่ที่บ้านค่ะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ทั้งผู้ที่โทรมา ผู้ที่ทักไลน์มา และผู้ที่เข้ามาดูคลิปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย